บูธโตโยต้าในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า มีรถอะไรมาโชว์กันบ้าง ไปดูกันค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็น Yaris Ativ ค่ะ จะมีเครื่อง หนึ่งจุดสอง และเครื่อง หนึ่งจุดห้า ที่เป็น เอช อี วี Hybrid ค่ะ รุ่นต่อมาค่ะจะเป็น Yaris Cross นะคะ เป็น เอส ยู วี ห้า ที่นั่ง คันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เป็นไฮบริดเหมือนกันค่ะ รุ่นต่อมานะคะจะเป็น Toyota Veloz ค่ะ ใส่ชุดแต่ง X Urban นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง แต่ว่าคันนี้ไม่ได้เป็นไฮบริดค่ะ รุ่นต่อมานะคะ Innova Zenix ค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง สองพัน เป็นไฮบริด เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ใหญ่ขึ้นค่ะ รุ่นต่อมาค่ะเป็น Camry สองจุดห้า เอช อี วี นะคะ คันนี้จะมีความพรีเมียมความหรูหราตามสไตล์ผู้นำค่ะ รุ่นต่อมาค่ะ Hilux Travo นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองพันแปด มีทุกรุ่นใส่ชุดแต่งมาให้แบบหลากหลาย เลือกดูได้เลย รุ่นต่อมานะคะ รถไฟฟ้าเราก็มีค่ะ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ วิ่งได้สูงสุด หกร้อย กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะเพิ่งเปิดตัวล่าสุดนะคะ Travo E คันนี้ค่ะ เป็นกระบะที่เป็นไฟฟ้านะ รุ่นต่อมานะคะ Toyota Alphard ค่ะ เครื่อง สองพันห้าร้อย Hybrid นะคะ คันนี้มีความ luxury มาก ๆ รุ่นต่อมาค่ะ Toyota Fortuner สองจุดแปด จี อาร์ Sport รุ่นนี้นะคะ ใครที่เป็นสายครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบ พี พี วี แนะนำรุ่นนี้ค่ะ แต่งให้ด้วย และโซนสุดท้ายค่ะ โซน จี อาร์ Sport นะคะ นี่เอา จี อาร์ แปดหก มาจอดโชว์ในงานแล้วนะคะสำหรับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ ใครที่อยากจองรถกับ Toyota ธนบุรี วันที่ เจ็ด และวันที่ แปด ธันวาคม มาเจอกันได้ที่บูธโตโยต้า